ในเรื่องของการ ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระศาสดาเนี่ยก็ จะมีพระสูตรหนึ่งที่ จะเป็นการไขปัญหาข้อ สงสัยที่ว่า ผู้ที่ไม่เรียน ไม่ศึกษาบาลีเนี่ย ก็ไม่อาจจะเข้าใจธรรมะของพระศาสดาได้จริงหรือไม่คนที่มีความเห็นว่าถ้าไม่เรียนภาษาบาลี ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจธรรมของพระศาสดาได้ จะขอยกพระสูตรนี้ขึ้นมา กล่าวก่อน สมัยหนึ่งภิกษุสองรูปเป็นพี่น้องกันชื่อเมธะ และโกกุฏฐะ เป็นชาติพราหมณ์ พูดจาอ่อนหวานเสียงไพเราะ เธอสองรูปนั้นเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนครั้งหนึ่ง แล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้า บัดนี้ภิกษุทั้งหลาย ต่างชื่อ ต่างโคตรต่างชาติ ต่างสกุลกัน เข้ามาบวชพวกเธอจะทำพุทธวจนะให้ผิดเพี้ยนจากภาษาเดิม มิฉะนั้นข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะขอยกพระพุทธวจนะ ขึ้นโดยภาษาสันสกฤต พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงได้กล่าวอย่างนี้ว่า มิฉะนั้นข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะขอยกพระพุทธวจนะขึ้นโดยภาษาสันสกฤตนี้เล่า ดูก่อนโมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำของพวกเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ครั้นแล้ว ทรงธรรมมีคาถารับสั่ง กับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงยกพุทธวจนะขึ้นโดยภาษาสันสกฤตรูปใดยกขึ้นต้องอาบัติทุกกฎ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาต ให้เล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิม ก็น่าจะเป็นนัยยะหนึ่งที่จะทำให้เข้าใจว่า พระองค์จะให้ทรงเรียนคำสอนของพระองค์เนี่ยโดยนัยยะอะไรเนี่ย เพราะว่าถ้าจะกล่าวว่าถ้าไม่เรียนภาษาบาลีแล้วเนี่ยจะไม่เข้าใจอรรถะของพระองค์ได้ ก็ต้องขอ ย้อนถามผู้ที่มีความเห็นอย่างนั้นว่า ในพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐเนี่ยเป็นภาษาบาลี แล้วก็ภิกษุ สมัยรุ่นก่อน ก็ได้ใช้ความพยายามเพื่อจะแปลเป็นภาษาไทยเพราะเหตุใด เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยเล่าเรียนกันด้วยภาษาไทย จึงจะเข้าใจความหมาย ของพยัญชนะ ซึ่งเป็นภาษาบาลีนั่นเองซึ่งสมัยก่อน ก็จะเรียนภาษาบาลีเป็นส่วนใหญ่ แต่เนื่องจาก ปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ย เรียนเป็นภาษาไทย ก็เลยแปลจากภาษาบาลีเนี่ยเป็นภาษาไทย แต่ถ้ายังมีความเห็นหรือมีทิฏฐิว่าอย่างไรก็ต้องเรียนภาษาบาลีจึงจะเข้าใจ ก็ต้องขอย้อนถามว่าคนที่ท่องบาลีได้แต่ไม่เข้าใจภาษาว่าแปลว่าอะไร กับอีกคนหนึ่ง ซึ่งไม่เข้าใจภาษาบาลีไม่ได้ท่องบาลี แต่ว่าดูจากสิ่งที่เขาแปลมาจากภาษาบาลีเป็นภาษาไทย แล้วเกิดความเข้าใจว่า คำว่าขันธ์ห้า ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารหรือรูปที่ประกอบด้วยมหาภูตธาตุสี่เนี่ยก็คือปฐวีธาตุอาโปธาตุ เตโชธาตุวายโยธาตุ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลมนั่นเองที่มีอยู่ในกายนี้ ถ้าอย่างนี้ระหว่าง ถ้าเราเข้าใจเป็นภาษาเราเนี่ยภาษาเดิมที่เรารู้จักเนี่ยก็คือภาษาไทยเนี่ย จะเข้าใจดีกว่าไหม นะ แต่ก็ถ้าคนมีกำลังถ้าจะศึกษาบาลีเพิ่มขึ้นไปด้วย ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่หาใช่ว่าถ้า ไม่เรียนภาษาบาลีแล้วจะไม่เข้าใจธรรมของพระศาสดา ก็ลองพิจารณาดูว่าเป็นความจริงหรือไม่ ประกอบด้วยเหตุ และผลหรือไม่ นะถ้ายังมีความเห็นอย่างนั้นอีก ก็ต้องย้อนถามว่า ในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระศาสดาเนี่ย ทรงใช้ภาษาอะไร แน่นอนไม่ใช่ภาษาบาลีแน่นอน ก็เป็นภาษาในสมัยนั้น ที่บางท่านก็บอกว่าคือภาษามคธ นะจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องไปศึกษาภาษามคธด้วย ถึงจะเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมของพระศาสดา ซึ่งในพระสูตรที่อ่านมาข้างต้นก็พระองค์ก็ทรงยืนยันอยู่แล้ว ให้เรียนพระพุทธวจนะตามภาษาเดิมของตนของตน นั่นแหละ เมื่อภิกษุรุ่นเก่าเนี่ยได้แปลกันมาอย่างไรเนี่ยก็มาสอบทาน ในหลายๆสำนักหรือในหลายๆประเทศเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้มีความ ผิดเพี้ยนไปเลยจากการตรวจสอบ ของหลายๆสำนัก เพราะฉะนั้นอย่ามามัวทุ่มเถียงกัน เพื่อเอาทิฏฐิของตนเองมาเพื่อจะล้มทิฏฐิของผู้อื่น มันจะเป็นการเสียเวลากับการประพฤติปฏิบัติมากกว่า เอาแค่เพียงว่าพระองค์ตรัสอย่างไรให้เข้าใจอรรถเข้าใจธรรม แล้วนำอรรถะและ ความเข้าใจนั้นมาเดินให้ตรงตามคำสอนเพื่อความหลุดพ้นเพื่อความไม่เกิดอีกจะดีกว่า ถ้าเสียเวลาไปทุ่มเถียงหรือมีทิฏฐิที่แตกต่างกันจะนำมาซึ่ง การทะเลาะวิวาท หรือเป็นปฏิฆานั่นเองก็เป็นเหตุผลหนึ่งสำหรับผู้ที่จะ พยายามจะทำความเข้าใจใน ประเด็นนี้นะในเรื่องของ การศึกษาบาลีการเรียนธรรมะของพระศาสดาซึ่งเขาแปลมา ภาษาเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว ซึ่งเมื่ออ่านก็เข้าใจได้ง่ายและสามารถนำไปปฏิบัติได้ทันที ส่วนการจะบรรลุ ธรรมอย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องปัจจตังเฉพาะตน ถ้าไม่เกิดความเข้าใจถึงจะท่องได้ บาลีเป็นเล่มๆไม่เข้าใจว่าพระองค์ตรัสถึงเรื่องอะไรเนี่ย ถามว่า เมื่อไม่เข้าใจเนี่ยจะ ไม่เข้าใจอรรถเข้าใจธรรมเนี่ยจะบรรลุธรรมได้หรือไม่ นะ พระองค์เน้นในเรื่องของอะไร ก็คือเรื่องของ อรรถะความหมายนั่นเอง นัยยะอันลึกซึ้งนั้นหมายถึงอย่างไร ก็ลองไปใคร่ครวญพิจารณากันดู